สวัสดีทุกคนด้วย วันนี้ผมก็จะมารีวิวหัวแปลง ไปดูกันว่าไอหัวแปลงนี้มันจะทำอะไรกันบ้างไปดู แกะออกมาหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้เลย ในตรงนี้มันเอ่อ มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เอ่อไออันนี้สายแลนอันนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ยู เอส บี สอง แล้วก็ Type C อันนี้ก็เป็นตัวไว้ต่อกับในโทรศัพท์นะ โทรศัพท์ผมใช้ Type C โอเค เดี๋ยวผมจะดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง ผมจะเอาไอ้นี่แหละเชื่อมกับโทรศัพท์แล้วผมพามันเล่น Minecraft นะ เออ เดี๋ยวผมพาดูเลย ก็ ซึ่งวิธีการติดตั้งนั้น เอ่อ ทุกคนจะสังเกตว่าคีย์บอร์ดกับเมาส์มันเป็น ยู เอส บี ทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นผมก็จะทำการต่อมันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค นี่แล้วทีนี้ ไอไอตัวนี้แหละ ไอไอตัวเนี้ยเราต้องเอามาเสียบกับตัวโทรศัพท์ เดี๋ยวผมจะเอามาเสียบให้ดู ตัดไปที่ภาพในโทรศัพท์เลย จะเข้าไปเล่นให้ดูนะครับนะ อ่านี่และตอนนี้เราก็ได้ ทำการเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะ นี่ เอ่อ และนี่ก็เป็นการเชื่อมแปลงจาก ยู เอส บี เป็น Type C นะ ไม่ต้องใช้บลูทูธ สำหรับคนที่ไม่มีคีย์บอร์ดสำหรับบลูทูธหรือไม่ก็อยากได้แบบ feeling feeling กรอบๆตอนกดคีย์บอร์ดนะฮะ นี่ ทำอะไรได้หมดเลยนะฮะได้บ้างครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ แต่ถ้าชอบมากๆ กด sub ให้ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย.